สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้เฮากะสิมาเติมยางจักรยานเนาะ หรือว่าเติมลมนั่นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งว่าเฮาก็บ่เคยเติมเองจักเทื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนื่องจากว่าบ่เป็นเติมเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็เฮามาเติมนี่ เป็นครั้งที่สามเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันกว่าสิได้นั้นบ่ได้แม่นง่ายเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ที่อันท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันเติมครั้งแรก มันพัดอัน มันบ่ได้เติมเข้าเนาะท่านผู้ชม แฮ่งเติมเพิ่นแฮ่งออกเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เลยเฮ็ดใหม่อีกครั้งที่สองเนาะท่านผู้ชม แต่ก่อนนั้นเคยมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วเห็นเขาเจ้าเติมเนาะท่านผู้ชม เห็นเขาเจ้าเติมแล้วเฮาก็มานั่งเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาก็คือสิสงสัยแล้วว่า นั่งเฮ็ดพิสังเด้ว่าเนาะท่านผู้ชม แท้จริงนะเฮาบ่ได้เติมเป็นเนาะท่านผู้ชม นั่งเบิ่งอันเขาเจ้าเติมเนาะท่านผู้ชม หลังจากที่ว่าเขาไปแล้วเฮาก็จั่งสิได้เติมเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สองหั้นเป็นอันพี่ รปภ. เขาเนาะท่านผู้ชมมาเฮ็ดให้ อันเฮาเห็นเฮานั่งเฮ็ดคือมื้อนั้นแหละ คืออันเมื่อกี้นี่แหละเนาะท่านผู้ชม สຽงดังมันก็คือสิดังแปลกๆ แล้วเนาะท่านผู้ชม เขาก็เลยอยากมาเฮ็ดให้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วมาอีกรอบนี่ท่านผู้ชม บ่มีไผเลยท่านผู้ชม เงียบหมดเลยแถวนี้ บ่มีคนจักคนเลยเนาะท่านผู้ชม เฮาก็เลยได้เฮ็ดเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ ในที่สุดเฮาก็เติมจนได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าโอเคอยู่เนาะท่านผู้ชม <laughs> เติมครั้งแรกก็มีการลมออกนำได้ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ เว้านำปิดปากนำท่านผู้ชมเอ้ย คือสิได้ยินแจ้งอยู่เนาะท่านผู้ชม บ่ได้ใส่มงใส่ไมค์อิหยังเลยได้ เพราะว่าบ่ได้มีไมค์เนาะท่านผู้ชมเนาะ เว้าแบบเสียงส่งตรงจากเฮาเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เฮาก็เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ของอันนั้นเฮาก็สิอยู่ต่อหน้าพุ้นนะ เฮาก็เลยมานั่งอยู่หลังสวนจักหน่อย รับลมเย็นๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ จากนั้นเฮาก็สิได้ไปต่อเนาะท่านผู้ชม ไปต่อเนาะ ไปไสก็คือนี่เนาะ ไปซื้อกับข้าวเนาะท่านผู้ชม ตามไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไป นี่เนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันที่ว่าเฮาว่าสิไปอันถ่ายกับข้าว ว่าสิถ่ายให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชม นอกจากว่าคนมันหลายเนาะท่านผู้ชม แล้วเฮาก็บ่หาญถ่ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ แบบว่าย้านอิหยังก็บ่ฮู้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่หาญถ่ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ กะคลิปนี้กะจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดี